วันนี้เห็นฟันปู่เป็นสีทองครับ งวดที่แล้วปู่ยิ้มได้โชค งวดนี้ครับ ฟันปู่เป็นสีทอง ปู่จะให้โชคใหญ่อีกแล้วครับ งวดนี้งวดที่ 4 ครับ กับกระท่อมหลวงปู่นะครับ สาธุสาธุสาธุปู่ให้โชคงวดที่ 4 ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้พรให้เลขในธูปดอกนี้ออกมาตรงๆด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุสาธุ ยิ่งกว่าขนลุกครับขนลุกไปทั้งตัว งวดนี้ปู่จะให้โชคใหญ่ ขอให้ปู่ได้รับของที่ลูกนำมาถวายในครั้งนี้ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้พร ให้สุขภาพ ให้เงินให้ทอง ให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิต พร้อมทั้งให้เลขเด็ดงวดที่ 4 กับลูกและทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภงวดที่ 4 ตรงๆ เหมือนที่ปู่ให้งวดที่ผ่านมาด้วยเถิดปู่สาธุสาธุสาธุ งวดที่ 4 กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ
พูดเลย
สาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภขอพร ขอให้หลวงปู่ดลบันดาลให้พร ให้ธูปเล่มนี้ออกเลขมาตรงๆ งวดที่ 4 ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เหมือนที่ปู่ให้ไว้เหมือนงวดที่แล้วด้วยเถิดสาธุสาธุ วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภ ขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภ ให้ธูปดอกนี้ออกเลขตรงๆ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ด้วยเถิด สาธุ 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 ลูกมาขอโชคขอลาภขอพร ขอเลขตรงๆของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้พรให้เลขในธูปดอกนี้ออกมาตรงๆด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนะครับ กับกระท่อมหลวงปู่สวงงวดที่ 4 นะครับ เดี๋ยวรอสู้ครับ วันนี้ปู่ได้ไก่นำโชคด้วยครับ ไก่ทองนำโชค มี2ตัวนะครับ คุณไก่ทองนำโชค แล้วก็คุณเงินนำโชค สวยมากเลยครับ งวดที่แล้วนะครับ ปู่ยิ้มให้โชค งวดนี้ดูอีกทีครับ วันนี้เห็นฟันปู่เป็นสีทองครับ งวดที่แล้วปู่ยิ้มได้โชค งวดนี้ครับ ฟันปู่เป็นสีทอง ปู่จะให้โชคใหญ่อีกแล้วครับ งวดนี้งวดที่ 4 ครับ กับกระท่อมหลวงปู่นะครับ สาธุ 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 ปู่ให้โชคงวดที่ 4 ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ ขอเลขจากปู่งวดที่ 4 ขอให้ปู่ให้เซียมซีออกมาตรงๆของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ด้วยเถิด เซียมซีหมายแรกครับ 3 2 3 2นะครับ เซียมซีหมายแรกครับ 32แต่ดูเหมือน39มากเลยนะครับ ผมดูเหมือนเลข39มาก เสี่ยงครั้งที่2นะครับ เซียมซีเลข ครั้งที่2ครับไม้นี้40ครับ เซียมซีครั้งแรกครับ32แต่เหมือน39ครั้งที่2ครับได้40งวดนี้ปู่จะให้โชค39 40หรือ394 <laughs> รอลุ้นครับกับเลขเซียมซีงวดที่4ของหลวงปู่สวง
พูดด้วย
มารอลุ้นเลขธูปนะครับ รู้สึกว่า จะเห็นแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับกับเลขธูปตัวแรกนะครับ มาแล้วครับเลขธูปตัวแรกนะครับ ที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ เลข8นะครับ เดี๋ยวรอลุ้น เลขธูปตัวที่2นะครับ มาแล้วครับเลขธูปตัวที่2นะครับ84ครับ84นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3นะครับ มาแล้วนะครับตัวที่3ครับ847นะครับ847ครับ ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ 847 หรือเลขจะออก 74 หรือจะออก 47 ลองพิจารณาดูครับ งวดที่ 4 นะครับ กับกระท่อมหลวงปู่สวงครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เลขธูปที่ได้คือ 847 ครับ CMC ครั้งแรกได้ 32 ครั้งที่ 2 ได้ 40 CMC ครั้งแรกเลขดูเหมือน 39 มากเลยครับ แต่น่าจะเป็น 3240 ลุ้นกับงวดที่ 4 ครับ กับกระท่อมหลวงปู่สวง ขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้พร ให้งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ออกมาตรงๆเหมือนงวดวันที่ 16 ตุลาด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ขอปู่จงให้โชคให้ลาภให้พร กับทุกๆคนที่กำลังดูอยู่กับงวดที่ 4 ขอให้ทุกคนโชค มีโชคมีลาภเฮงๆมันๆกันทุกคนนะครับ กับงวดที่ถึงนี้สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับKOB_na Official ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆครับ กับกระท่อมหลวงปู่สวงงวดที่ 4 ขอบคุณมากครับ สาธุสาธุสาธุ